ฌานเป็นเรื่องใหญ่มากฌานวิสัยเป็นอจินไตยผู้ที่จะเข้าใจเรื่องฌานของศาสนา,าพุทธได้เนี่ยยากมากเพราะมันไม่ได้เป็นอย่างที่เข้าใจกันอยู่ทุกวันนี้ว่าฌานคือต้องนั่งหลับตาแล้วก็ไปอยู่ในภพหนิ่งสงบไม่มีนิวรณ์ห้าได้นี่คือการ จิตมีฌานแล้วแต่หลับตาหนะ่าสะกดจิตอยู่ไหนแล้วอยู่ในผวังอยู่ในภพข้างในไม่มีกายไม่มีกายสะพัดรู้ข้างนอกเลยอันนี้โมคะความเป็นฌานของพุทธร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็น10ต์แสนเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ฌานของพุทธเขาเรียกว่าฌานเขาก,ก็ไม่รู้จะไปหา,าอะไรเงินอะไรเขาก็เรียก่ฌานใครทำได้ก็ก่อนนี่แหละคือฌานของเขา ว่าต่างเข้าใจกันไปเขาเข้าใจงันก็นอย่างหนึ่งเขาก็ทำเขาได้แต่มันไม่ใช่ชาของพุทธเลยชาของพุทธนะคือความปกติความสามัญชาญนี้เป็นประสิทธิภาพของพลังงานจิตจิตใจจิตของเราเนี่ย มีประสิทธิภาพชาเนี่ยมันเป็นประสิทธิภาพของจิตที่แต่ละคนมีแล้วก็ใช้พลังงานที่จิตแต่ละคนมีแล้วก็ใช้อยู่กับชีวิตของตนซึ่งพลังงานจิตมันเป็นพลังงานจิตที่เกิดการเรียนรู้ชานี่มีการเรียนรู้ในตัวเป็นพลังงานจิตที่เรียนรู้ การเรียนรู้ก็ต้องสมาธิิแน่นอนถ้ามิดฉาทิธิก็ผิดไปเลยต้องสมาธิิเป็นการเรียนรู้และฝึกฝนอบรมตนจนเกิดเกิดพลังงานจิตเนี่ยเกิดพลังงานจิตเจริญขึ้นเจริญขึ้นให้ตนได้ใช้จิตที่อบรมในชีวิตลืมตาสามันปฏิบัติตามธรมรมพุตเจา้าศีลสมาธิปัญญา หรือเจริญนัสิวิชาแปดเนี่ยปฏิบัติไปตามสมาธิตรงนี้นอย่างเงีย้ยหรือปฏิบัติอธิศีตอธิจิตอธ,อธ,อธิปัญญาเมืพูที่ปฏิบัติไปเรื่อยๆก็เกิดความเจริญขึ้นเป็นลําดับในชีวิตสามัญไม่ได้เป็นนัง่งหาวิธีการหลับตาหาที่เงียบที่สงบไม่เกี่ยวข้องกันไม่ใช่ชีวิตสามัญที่อยู่กับคนทั่วไป ทำงานอยู่มีอปันก,กัปติปทาสามแล้วก็เกิดกธรรมเจ็ดใจจิตเราละอายต่อสิ่งที่ผิดแล้วเราก็เลิกเลิกเลิกแล้วก,ก็มีปัญญาขึ้นมาก็หยุดไอ้สิ่งที่เป็นนั่นได้ละอายจนกระทั่งโกรธไม่ทําแล้วอย่างงั้นอ่ะมันไม่เข้าท่าเดี๋ยวนี้รู้แล้วมันเ,เ,เลิกไปแล้วอย่างนั้นก็จเจริญขึ้นเจริญขึ้นเจริญข,ข,ขึ้นไปเรื่อยๆ นั่นก็เป็นพลังงานจิตที่สูงขึ้นให้แก่เราเองเราก็ได้อาศัยพลังงานนี้เป็นชีวิตสามัญช้ยฌานมีทั้งกำลังฌานมีทั้งความฉลาดเฉลียวรอบรู้มีทั้งเชิงเจโตและเชิงปัญญาฌานเนี่ยนะสะสมไปก็จะยิ่งเป็นมุทุพุทธาตุที่ยิ่งใหญ่ยิ่งบริสุทธิ์จากกิเลสได้เท่าไหร่ ปริสุทธาประโยชธาตาสะสมลงไปเป็นมุทุธาตุก็ยิ่งเป็นฌานที่ทำกรรมอย่างดีอย่างเหมาะอย่างควรยังไม่มีขาดหกตกหลนหรือว่าสิ่งไม่ดีไม่เกิดเกิดแต่สิ่งดีเป็นกรรมมัญญาไปหมดเลยจิตก็ยิ่งสใสประพัดสอนประพัดสอนไปเรื่อยๆเนี่ยฌานมันจะเกิดมีคุณสมบัติอุเบขา คือชาติที่สี่เจริญยิ่งขึ้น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 อย่างนี้ถ้าฌานโลกียะก็อย่างที่เขาศึกษากันทั่วไปทั่วโลกแม้แต่ในศาสนาพุทธที่มีชาติทิ่แล้วก็ไปนั่งหลับตาทําฌานนั้นไปเขาก็ได้อย่างนั้นไปแล้วก็หลงงมงายมืดกันไปหนักไปเรื่อยจนกระตัดไปใช้พลังงานจิตไปเล่นดิดเล่นเดดเล่นนันน่นี้มีทั้งอิทธิปาติหามีทั้งอาเทศนาปาติหย์ ยิ่งไปกันใหญ่เลยไม่เป็นอนุสาสนีปาฏิหารไม่ตรงคำสอนรู้เจ้าเลยไม่ได้ออกจากทุกข์มีแต่พบแต่ชาติของความเก่งความวิเศษความรู้แม้มลืมตาศึกษาปริยัตศึกษาบาลีศึกษาวยยกรณะวจีวิภาคว่ากระย,ระยระสัมพันธ์ฉันทลักษ์เก่งยอดโอ้โหสศาสตรายได้ เป็นฉันทลักษ์ว่าคลอนว่าโครงว่าฉันทลักษ์